เรียบร้อย คักอีหลีบาด
บ่
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ในรถเนาะสบายดีเด้อบ่ทาเนาะ
โดยสบายดี
โดย
โดย
กำลังว่าสิออกไปบ้านน้องโบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มาฮอดครึ่งทางเลยเนาะบ่ทา
แม่น
แวะซื้อเครื่อง ก็เลยกลับในรถเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเพอตอนนี้ฝนตกตั้งแต่ เช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกตั้งแต่ออกมาแต่ในเฮือนนะเนาะบ่ทา
แม่นตั้งแต่คืนนี้บ่ สมุกเลย
ตั้งแต่คืนนี้เนาะ
ยังบ่เซาเลย
จนว่า มาจนถึงฮอดบ้านน้องโบแล้วเนาะ
โดย
ก็ยังบ่เซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งหนถนนหนทางนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะส่วนไปฮอดบ้านน้องโบก็ถือว่าลำบากอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยามนี้เนาะฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลย เอาโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อ โตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เส้นทางกะเนาะฝนตกกะลำบากเนาะบ่ทาคันทาง
โดย
แดงทางอันนี้เฮานี่กะ ฝนบ่ตกกะไคอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ยังว่าบ่อนนี้
สายแบบตกลิ้นเบิดมื้อเลยเนาะ
สามุกโดยบ่อนนี้ยังว่าธรรมดาเด้นี่ อยู่พุ่นเข้าไปบ้านน้องโบเข้าไปในพุ่น
บ่ทางเข้าพุ่นเนาะ
แฮงยากบ่ แม่นแต่เฮาสิได้จอดรถไปนอกมื้อนี้
<laughs> โดยก็บ่กล้าเอาเข้าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเคยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหั้นแหละเนาะเพราะว่ามันโหดโพดเนาะบ่ทา
อืม
<laughs> มันโหดเกิน
ตอกคาสามุกเลย
โดย
เข้าไปก็เพราะว่ารถ
อันนี้ก็ตอนมันแดดเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้แห้งเด้ทุกคนเนาะเป็นหนองตะลอกเลย โอ้ ยังไกลเติบเนาะบ่ทาประมาณหว่าง3หลักก็ฮอดเนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องเนาะข้าวก็เริ่มออกได้ทุกคนเลย ทางนี้ก็มีแต่ป่าเนาะทางนี้เนาะป่า เข้ามาบ้านน้องปูน่ะมีแต่ป่าทุกคน
อ๋อป่าลงมาหาซาป่าเนาะสามุก
ซาป่าบ่
มึงเฮ
ลัดป่าบ่
มีป่าลัดป่า ป่าจะว่าบืนอยู่จัก
<laughs> บ่ทันเพิ่นดอกเนาะ
อืม
ข้าวลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังออกฝนตกห่ำเนาะ อยู่ในทางน่ะแก้บ่ได้เนาะบ่ทา
โดย
ทางนี้ก็ เพื่อนคนหาบ่หลายหลังบ่หลายหลังเนาะ
พูดได้สามุกข้างทาง
โหเนาะ
พูดถูกเลย
โอ้ อันนี้ก็ยืมรถพ่อมาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> ฝนตก เพราะว่าขี่รถจักรมาบ่ได้ เพราะว่าฝนมันดิน เบิดมื้อน่าจะเบิดมื้อเนาะบ่าวถามมื้อนี้เนาะ
แม่น
<coughs> ถ่าตั้งแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะฝนก็บ่ห่วยจักเทื่อ
ถ้าว่าสิ มาให้เซาก็บ่เซาเทื่อเนาะสามมุก
โดย บ่เซาจักเทื่อ เอ้าบัดนี้ก็มีแต่ว่าไปติดตาม
ข้อยได้ยินเพิ่นเว้าว่า
ฮะ
คุณได้สามมุกเด้
ไผ
ฮอดวันอาทิตย์พู้ฝนเซาแม่น
อ่ะมาเว้ากับบ่าวถาก่อนหน่อยหนึง วันอาทิตย์ว่าติ
โดย
ป้าคือสิยังโดนแท้น่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันอาทิตย์มื้อนี้ก็หากับวันอันนั้น
ตัวในงัวควายได้เนาะสามมุกเนี่ยอ๋อ
วันพุธบ่มื้อนี้ แล่นปก <laughs> เส้นทางก็ ขาดหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะน้ำเซาะน้ำเจือนไปเนาะบ่าวถา
ผู้สามมุกแบบบ่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในหนทางอะ
<laughs>
ขาดมันเลยเป็นร่องเป็นห้วย
ทางขาดเนาะ
โดย
บ่ธรรมดาเด้เนาะบ่ทาพู้ อืม บ่อนใดก็พอแล้วเนาะบ่าวทา
สมุกลงยางเบิ่งไปนำสมุกนี่
<laughs> ลงยากะ
บ่ สรุปไปจักเลิกจักอันไหน
น้ำเพียงหน้าแข้งพู้นแล้ว <laughs> อ๋อข้าวเรากำลังออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวก่ำไปยังอันนี้บ่ทาเนาะแหละเอ้ยห้วยแท้นี่ อำเอ้ยห้วยแท้
มันทันสุกสมุก
<laughs> บ่มันดำแท้บ่ทา
โอ้ยสมุกเอ้ย
มีน้องตะลุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงงมปลาดูบ่ทา คือสิได้ปลาหลาย
ลงป่ามาฝนบ่ ฝนแรงบ่
<laughs>
ตกทั้งมื้อฝนก็ตกโพดโพสมุกเอ้ย
โอ้ ยังครึ้มอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเอาจากไหนก็มีแต่ไปติดตามกันอยู่บ้านน้องโบเนาะบ่ทา
โดย
โดย <laughs> ฝนตกอีหลีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะผู้ตกแท้ตกว่ามาแห้งๆกว่าเก่า อ๋อเฮ็ดหยังกันเด้อ <laughs> ตกใจ <laughs> เอาเป็นพ่อครัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีบ่ไทยคือนึงเนาะ
โดยสำบายดีพ่อแม่โดย
หากลับมาฮอดเนาะ โดยเอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในก่อนไปฮอดทางใดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาสอดเลยบ่นะสบายดีเด้อไอ้สร้างเด้อ โอ้ เอาแล้วเรียบร้อยแล้วบ่นะ ป้าเอาสบายดีเด้อไอ้แก้วเด้อ ป้าเรียบร้อย โอ้ดีได้ยังมาทันนี่เนาะ ไว้ลีเพิ่นเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางพี่ก็เรียบร้อยแล้วบ่นี่ไอ้แก้ว โอ้ เบิ่งเบิ่ง โอ้ติดเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กระดึบกึบเรียบร้อย โอ้คักคักใช้ตัวได้ยังน่ะอยู่พุ่นบ่ ปองเดียวสุดท้ายโอ้ตาย เกือบบ่ทัน โอ้ยคิดว่าฝนตกก็หยุดน้ำฝนนะ หากเห็นหน้าไอ้พูดเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ โดย ยังเหลือปองสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โลด
เรียบร้อยแล้วบ่ ไวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพามาเบิ่งอัน ฝ้าบ้านน้องโบกันเนาะอันห้องเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ เรียบร้อยห้องน้องโบกันเนาะ ทึบคักปันยังบัดนี้เนาะป้าดังกล้อง ปันจักรวาลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ ก่อนหลอกก่อนหลอกกันเรียบร้อย แน่นตึงๆ เกือบมาบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต เดือป้องเดียวเขาเลาะ <laughs> มาเบิ่งกัน เดี๋ยวใบเดียวบ่นะบ่ทา ไอ้เกือบบ่ทันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปิดจ็อบเลยนะมื้อนี้เนาะ ฝ้าก็เรียบร้อยละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ โต
เจ๊ ยังดู
คักคักบ่ทาเอ้ย คันได้สีนี่คักได้นี่เนาะ
สบายดีเด้อตอนนี้คุณเด้อ
<laughs>
แยกค่ายแล้วบ่
ใหญ่ค่าย
มาซอยพี่
ดูกันมา
ใหญ่มาทางนี้นะ
ดูกัน
ของลงตัว
ดูดีดูมา
โอ้ยเพิ่นมาหับจับได้นะบ่ทา
ทางนี้ก็เนาะเบิ่งเอาทางใน
ชิดใส่
เรียบร้อย คักดีบัด
ดู
ใส่ขอกรอบบ่แก้ว โอ้
รู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้ก็เป็น เรือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กระเบื้องสีแก๊ส เล็กก็ถือว่ายัง ลายเติบอยู่
ครับเ
เล็กเฮาเนี่ยยังลายดีเนาะนี่เนาะ
พิ่นว่า อันแม่น้องโบเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไป โมบุญอยู่วัดเพราะว่ายาคูอยากเฮ็ดผ้าห้องนอน
โอ
น่าจะพออยู่สี่แก้ว
้ เพิ่นสิเอาไปอันน่ะเพิ่นขอลงไปอันน่ะ อยู่วัด
อยู่วัด
ลูกชายเพิ่นเนาะเป็นอ้ายของน้องโบอยู่วัดแม่นบ่
ลูกชายเพิ่นว่าจะเฮ็ด ครูเพิ่นขึ้นมาเพิ่นว่าจะเฮ็ดผ้าห้องนอน
โอ
ห้องนอนเพิ่นยังห้องเดียวดอกเพิ่นว่า
้ โดย
น่าจะพออยู่
แต่เล็กนี่เรือได้เนาะเล็กนี่แก้ว
เล็ก เล็กก็เหลือเหลืออยู่เลย
เบิ่งอันเดียวให้แก้วออกไปข้างนอกก่อนเนาะเดี๋ยวมอบกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นก่อน มาก็ขายอยู่เด้ยังจุพายอยู่หั่นน่ะ <laughs> ซื้อหมากแตงหมากเต้าพร้อมโอ้เบิ่ง แตงนะแก้ว ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แตงตำเพื่อมาแตง
แตง อ้าวปิ้งกับ ปลาแดกก็ซื้อให้เรียบร้อย
โอเค
อันนี้ของลูกสาวเจ้านี่
เลย
ของฝากจากไทย
เลย
หาเพิ่นบ่ได้ออกมาบ่มื้อนี้เนาะ
เลยออกมา
บ่ได้ออกมาบ่
เลย
อาการยังบ่ดีขึ้นไปจังนี้เนาะ
เลยยังบ่ดียังบ่ยังอะไรเลย ยังแบบชิ่งๆสั่นๆเป็นไข้
เป็นไข้พร้อม
อะไร เลย
เอ้าลงท้องแล้วเป็นไข้นำเนาะนี่เนาะโอ้ อันตรายอยู่ก็มีแต่ว่าสิให้ทั้งพ่อเพิ่นหั้นแหละเนาะเอามือ
เลย
โดย บัดนี้ไข้เนาะไอ้แก้วน่าจะปิ้งได้ดอกเพราะว่าเพิ่นอันนั้นอยู่เนาะ ผู้จูไผหึ่นๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผิงไฟลุกอยู่สมุกเลยไฟเป็นท่านคักอยู่
ผู้ได้เสียเป็ดให้นี่
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านโอ้เพิ่นเลี้ยงส่งบ่โอ้
โดย
คือดีแท้
เจ้าของบ้าน
เออดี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 
อ๋อ โง่จุ่มเลย
<laughs>
เดี๋ยว
ปิดจ็อบมื้อนี้ได้อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เลย
อ่ะเบิ่งเนาะกะ สิถามไอ้แก้วอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าเห็นของเรืออยู่กะ ทางลูกหมอเพิ่นก็เลยว่าอยากให้อันปูทางนอกหั้นนะไอ้แก้วเป็นจั่งใดทรงคืออยู่บ่
บ่ย่างย่ำบ่ได้บ่น่าได้เพราะว่ามัน
มันบ่ได้
เห็นผ้าเรียบนั่นน่ะงามอยู่ทางนอก
โอ
มัน้ผ้าแขนมันบ่ย่ำมันบ่งามมันเพราะว่ามันอายผลเข้ามาเฮาบ่ได้ก่อเด้
มันบ่เวิร์กเนาะเพราะมันเป็นแขนอะไรมันสิมีลวดจอมันบ่คือฟ้าเรียบเฮาตีติดกันเลยแม่นบ่
โดย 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 โดย
โอ
มันพ้นอายผลเข้ามายันมันบ่ทนน่ะนะยันมันโยดมันหยัง
้ ม อ๋อจังใดก็เดี๋ยวนายก็สิได้แจ้งเพิ่นอีกเทื่อนึงก็คือว่าเฮ็ด ฝ้าตัวนี้หาเฮ็ดอยู่นอกบ่ได้เนาะแก้วเนาะ
โดยโดย
คือย่านแบบ ฝนตกฝนสาดเนาะ
โดย
โอ้ ก็มีแต่ว่าอันนั้นแหละสาคันบ่ได้ก็มีแต่ว่าคันเห็นทางแม่น้องโบหรือว่าพ่อน้องโบก็
ก็เห็นเพิ่นเว้า
ก็สิได้เว้านำเพิ่นอีกเทื่อนึง
เห็นเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่า อยากขอลงไปเฮ็ดอัน ห้องนอนของอัญคูอยู่วัดได้บ่เพิ่นว่า
อืม ปูฝ้าในห้องนอนเพิ่น
เพิ่นว่าอยาก โดยห้องนอนยาคู ก็น่าจะได้อยู่
โอ้ได้อยู่ดอกเนาะเพราะว่าของมันเหลืออยู่
โดย โดยได้
แต่อุปกรณ์หั้นแหละย้านบ่ครบ
เอาไป โดยบ่ครบบ่ซื้อเติม
เออก็บ่เป็นหยังเนาะ
เป็นเหล็กสากเหล็กหยังมันก็บ่พอเด้
แม่คันสิยังบ่พอก็บ่พอแต่เด็กสร้างแหละนางเบิ่ง
โดยเหล็กสากอ้อมผาแหละ
โดย
การตกแต่งเอาก็ได้อยู่ปาดตกแต่งเอาในโค้งอันนี้
อืม
โค้งอันนี้พอได้อยู่เอาปาดออกข้างหนึ่งก็เป็นเหล็กสากอยู่
โดย โอ้
ก็งามอยู่
โดย โอ้อาๆก็มีแต่ว่า บริจาคทั้งพุ่นทั้งพี่นำเนาะ
โดย <laughs> โดยบริจาค
ก็ได้บุญคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็น อ้ายของน้องโบก็คือน่าจะเคยเห็นเนาะเพราะว่าเคยอัดคลิปไปอยู่เนาะเทื่อหนึ่งเพราะว่าเห็นเพิ่นขึ้นมาเบิ่งเนาะ
โดย โดย
ก็แม่นผู้นั้นเหรออ้ายแก้ว
โดยแม่นเท่านั้นล่ะ
อืมขอลงไปติดห้องนอนเพิ่น เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าทางนี้ก็คือติดฝ้าข้างนอกบ่ได้ต้อง
ต้องเป็นผ้าเรียบผ้าเรียบเห็นได้ใส่ตัวนี้มันก็ใส่เลย
ฝ้าแผ่นเรียบ อืม
ใส่นอกเลยมันจะงาม
อ๋อ
ใส่ทวนใส่
ผ้าแขวนนี่มันบ่อยากเลิกเนาะ
โดย
โอ้คือสิมาเลี้ยงส่งกะซุ่มเย็นแท้อันนี้ไอ้แก้ว
โดย
ว่าสิถามไอ้แก้วอยู่เรื่องบ้านน้องไอเดีย
ไอเดียก็
อันน่ะมีอุปกรณ์ทางลุงหมอเพิ่นอันนั้นนี่ อันกันกระแทกนะไอ้แก้วให้หาไอ้แก้วไปใส่ให้ได้บ่
ได้บานประตูบ่
โดย บ่เป็นกันกระแทกนะไอ้แก้วกันกระแทกกับงวง อันน่ะงวง
ง่วงอยู่
บานหน้าต่าง
โดยได้
โดย หรือว่าช่วงแลงก็ได้เนาะ
โดย
แล้วแต่แก้วเดี๋ยวเรื่องจ็อบก็ ให้แก้วก็ว่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าสิเอานำเท่าใด
โดยโดย โดย
โดยพอดีว่าเพิ่น ได้เห็นที่แบบว่าเผยแพร่วิดีโอลงไปไกลเพราะว่ามันบ่มีการกระแทกเนาะเฮือนน้องไอเดียมีแต่งวงจับแล้วก็ลูกบิด
โดย
เพิ่นก็เลยส่งอันน่ะกันกระแทกมาให้นำสามอัน
โดย
ประตูใหญ่ก็จักอันบัดนี้
ประตูใหญ่3
ประตูใหญ่สาม
โดย
ก็พอดีเลยซะเนาะ อ่ะวันนี้ก็มีแต่ขอเหือขอแฮงไอ้แก้วอีกเทื่อหนึ่ง
โดยโดยโดย
บ้านน้องไอเดีย
โดยเอาเป็นหยัง
<laughs> โดย ก็มีแต่ว่าพุ่นแหละช่วงแลงหรือว่าช่วงนั้นเนาะพอช่วงประมาณช่วงบ่ายนี่ไอ้แก้วก็น่าจะว่างนะเนาะ
โดย โดย
อืม
บ่ายบ่ายจะออกไปใส่ให้
โอ้โดยได้เนาะ อ๋อจังใดก็มีแต่แบบสั้นแหละไอ้แก้วเนาะก็คืออันนี้ก็ติดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็มีแต่ว่าคันติดบ่ได้ก็มีแต่ว่าของที่เหลือก็มีแต่ว่าสิ
โดย
ลงไปบริจาคอยู่ทางวัดอีกเนาะส่วนที่เหลือเพราะว่าเป็นทางอ้ายของน้องโบเพิ่นก็
โดย
ขอมาเพิ่นว่าเนาะ
เป็นขอ
หาแต่ว่าเพิ่นก็เคยเว้าอยู่นำสาวมุกดาหาแต่ว่าเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้ออกคลิปเทื่อเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นก็บ่ฮู้ว่าฟ้ามันเหลือหรือบ่เหลือเนาะแต่มันเหลือก็สิให้เพิ่นแจ้งในคลิปอีกอยู่เทื่อนึงเนาะ
โดย
โดยเอ้าถ้าจังใดก็มีแต่นางก็ขอตัวไปเบิ่งทางพ่อสร้างก่อนเด้อแก้วเด้
โดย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 
อโดยสบายดีเนาะ
สบายดี
อ่ะบาดนี่
เป็นลายจุดเลย
<laughs> อ่าโต ไวเนาะ
โอ้ต่อไป บ่ต้องบ่ต้อง ลงที ก็มีรถจับอยู่ โอ้ก็พอคงเบิดนั่นแหละ คนแกงเนาะ สมุก
โดยแฮงขอยแฮง
บ่สมุกบ่าวท้าถ้ายามต้อน
โอ้ย
นานมาก็ดอก
บ่มีต้อน
โอ้
ถ้าพ้นห้วยเด้พอพ้นบ่ห้วยคือ
ว่าเพิ่นยามต้อนแล้วเพิ่นสิปลามาฝากบ่ว่าซั่นแหละ
<laughs> ไว้สิลัดเอาปลาอยู่ทางหั้นแหละน้ำไหลอ่างไหลน้องอีหลี เรียบร้อยแล้วบ่ โอ้ยเหลือใบสุดท้ายไว้ให้เก็บบ่ทาย
มาอยู่ใต้เนาะ
<laughs>
เนาะ
ขนาดซอ
นับยาวบ่เนาะ
โอ้
เกือบสอดเลยอ่ะ
ว้ายพอดีงาม
พอดีงาม
บ่เห็นโทษเลย
<laughs> เป๊ะเวอร์เลยบ่ อ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งทางนี้ก่อนบาด เรียบร้อย ใช้งวงจับเรียบร้อย ใช่แล้ว <laughs>
มีแล้วประเด็นก็มีเลย แล้วสูตรของเขาอ่ะ
มาดู
เรียบร้อย
ตัวไหน อันนอก
นี่ห้องน้องโบพ่อแม่พี่น้องเนาะห้องน้องโบนี่งามแฮง ละเอียดกิ๊บ ตัว ห้องก็แบบว่าบ่น้อยบ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะแบบพอดีไว้เครื่องไว้ของที่นอนที่นอนเป็นตู้เสื้อผ้าแบบพอดีเลยเนาะโอ้ค่ะๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาไปเบิ่งทางไอ้สางเขาก่อนจักเพิ่นเฮ็ดกับข้าวหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเข้าช่วงบ่ายเด้ ทางนี้ก็
บอกว่าเนาะ
เคยร้านอาหารแต่บ่เคยเฮ็ดดี นะมันก็เคยกินอยู่
เคยกิน บ่เคยเฮ็ด
เฮ็ดได้นะ
มะนาว มะนาวพร้อม
อีหยังก็มีบักหนอกบักนาวบัดนี้
ขั้นสิ้น
คันซี
เพิ่นเฮ็ดสูตรมาแต่พุ่นไหนนี่นะ
ฮะ
สูตรมาแต่
ปิ้งบ่
สิ้นย่างของเนา
เอ้าคือใส่หมกนาว
โลกไปเรื่อย ย่างสดๆหวานๆหรือว่า
อ๋อสมๆหวานๆโอ้
น้ำตาลก็มีแหละ
แจ่วซีฟู้ด
เราจะใส่ปลาแดกนี้ได้สบู่
โอ้แซ่บได้ใส่ปลาแดกฮะนะอ้าย ถ้ามีพริกป่นถ้ามีพริกป่นนะแซ่บได้ฮะนะ
ขนาดนี้เนาะ
ใส่ปลาแดกกวดมาจังคัก
โอ้ผมลองรสประเทศแบบนี้
สูตรเวียงจันทน์ได้นะ
พอ
โอ้ยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
เป็นหยังเป็นหยังเนาะใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ยหน่อยโพดฮะนะ
ไป
หน่อยโพดฮะนะใส่อีกรส เออ ต้มเป็ดและสิบ่พอ สวย
ทำท่ายเนาะ
เนย อ้าวสาพอดีได้บ่ท้ายเฮาก็ได้ซ้ำท้ายไปน้ำกันว่าซั่น พอทะอันพอทางว่าเฮ็ดอันนั้นอยู่กาบ่ไหวแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังหอมทวนๆทวนๆอยู่น่ะจนเลยลุกมาเบิ่งบ่ท้าย
ต้องดังเลย
ต้องดัง เออสูตรมาแต่ไทยพูดได้ฮะสมๆหวาน
พอจะกินไปไก่
เนาะ
ๆบ่ธรรมดาเด้อ ตะ อยู่ทางนอกก็มีหลอดไฟอยู่ใดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโหมีอยู่ ที่แรกนั่นกะว่าสิเฮ็ดฝ้าแขวนในข้างนอกเนาะแต่ถามอ้ายช่างเราแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะต้องเฮ็ด ฝ้าอันนั้นอย่างเดียว ฝ้าเรียบเพิ่นว่าเนาะมันจะงามเพอเฮ็ดฝ้าแขวนให้ย้านฝนตกฝนสาดมาแล้วลมมากระแทกเนาะมันบ่มีบ่อนขังเพิ่นว่าเนาะ เอาคือเอาออก
ซับเราก็ได้ หมายซับออกมาเยอะ
มาเกือบบ่ทันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โต เอาบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคก็สิประมาณนี้เนาะติดบานประตูน้องโบบานประตูบ้านน้องโบ เช็คของให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อน ตึม
เจ้าเรามายิงน็อตไหม ฮะ
ยังตกลงกิน สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ใครออกทางนี้ อึ๊บ
เจลเจลเจล
คักคักคัก เรียบร้อย มืดตึ๊บ ชวดตึ๊บเรียบร้อย โอ้ คักคักพ่อแม่พี่น้องเลยเอานอกจากไหนกะทางสาวมุกดาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยไอ้สร้างเฮาก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ สิได้ไปย่ำมักตอกมักแตงให้เพิ่นก่อน โดยเอาจากไหนก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ้านน้องโบก็ทางเฮาก็สิได้ยุติเพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่า บ่มีงบต่อเนาะมีแต่งบส่ำนี้ก็ยังขาดงบทางกะโลและก็ทางสีทาเฮือนเนาะ เอาจากใดก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะท่านนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ฝนก็ตกยังอยู่บ่เซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ไอ้สร้างเฮาก่อนโดยเอ้าท่านนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี